ตรงกันเลย เอามาทางนี้ก็มาพออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะพี่น้อง
เข้ากระยากว่าเข้ากระยากให้ลงทุนคู่กันไป ให้เข้าใจจังซี่นะครับเพราะผมสื่อสารกับปูกับบอกว่าให้จังซี่ ให้ผมจะให้ตัวเลขมงคลนี่ให้ชุดเดียวแตกถึงสิแตกบ่แตกกระยาให้ต้องงวดต้องงวดให้ลงทุนคู่กันไปบนบวกล่างแต่ว่าผมจะเน้นล่างเป็นหลักบนก็ได้งวดใดออกบนผมจะบอกบน คือให้ชุดเดียวคือต้องงวดงวดนี้เอาเข้างวดนี้เลยนะครับงวดนี้ผมให้15ตัวเดียว15ตัวเดียว
15
ให้ลงทุนคู่กับ
85
85ให้เขาทีคืองวดก้อนนี่ FC ผมที่ติดตามผมนี่โทรมาหาผมลงทุนคู่ผมให้85ลงทุนคู่กับ97เข้าใจป่ะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับทรัพย์ทันทีคือโทรมาหาผมแล้ว FC หลายท่านโทรมาผมแล้วรับทรัพย์ทันทีก็ขอขอบพระคุณ FC ที่ฝากเงินมาร่วมทำบุญแต่ว่าบ่ได้เอ่ยชื่อท่านกับท่านกับที่เข้าใจเพราะว่าท่านฝากเงินมาแล้ว
ค่ะ
ที่งวดนี้กับงวดก่อนที่ผ่านมาที่โอนเงินมาให้ผมทำบุญก็ขอขอบพระคุณ FC หลายๆคือจังซี่วันนี้ผมจะเว้าการลงทุนของผมผมให้เลขงบหน่อยรัฐบาลไทยงวดตัวเดียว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 นี่คือให้ลงทุนครูปูบอกสื่อสารกับปูว่าให้ลงทุนครูคือผมให้92มันก็แตกเลยมากงวดที่2ผมให้97แล้วก็มาให้85วันนี้ผู้ลงงวดว่าเขางวด2หลุดปุ๊บหลุด97ปุ๊บผู้มาลงทุน85กับ97ก็รับทรัพย์ทันทีเพราะเข้าใจป่ะครับพี่แอดมินบัดนี้
เข้าใจ
ครับบัดนี้งวดนี้คือกันผมให้15ตัวเดียวคือ15ละ
ครับ
ให้ลงทุนคู่กันยิบลอตเตอรี่เลยครับผมลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเน้นล่าง
คู่กับ85เนาะ
ถูกต้องครับผมนี่คือเลขว่าศักดิ์สิทธิ์แต่เลขปูกุญแฮผมจะเน้นให้คือเรา
ครับ
เลขกุญแฮผมจะเน้นให้คือเรา
แล้วอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่สิวิเคราะห์เลขวัดกุฎแฮแม่นบ่จ้ะ
คือ ผมก็สิเว้ายาวต่อกันไปเลยครับอยู่ในชุดเดียวกันนี่คือบันนี้ก็เข้าใจแล้วผมจะเว้าเลขกุญแฮให้
ค่ะ
765
765
765 765 เลขตามเลขเก้าเพิ่นคือ53ผมให้ไปคือกระตามคือกัน
93
จ้ะ
65 765ถ้าจัดตัดเลน2ตัวก็ชุด3ตัวก็คือเป็น 65 65 6เลขตัวแทนก็คือ1เข้าใจป่ะครับเลขตัวแทน6คือ 1เลขตัวแทนนี่ครับเข้าใจป่ะครับคือ1
ค่ะ อืม
5กับตัวเดียวกันที่เรา
ค่ะ
เลขตัวแทน6คือเลข1ตัวแทน7คือเลข2 เลขตัวแทน8ก็คือ3
อืม
3กับ8ตัวเดียวกันที่เพื่อนเราแต่ว่ามันก็คือหัวกับเก่านี่ครับหัวกับเก่าเขาเรียกมันกลับที่หัว
อืม
เลขตัวแทน0คู่กับ
ค่ะ
5เลขตัวแทนกันเมื่อกันหาบ่มากกับ0มากเขาเรียกตัวแทนลังเทียมาน้ำกัน แล้ว1คู่กับ6 7คู่กับ2 8คู่กับ3เขาเรียกเลขตัวแทนเขาเรียกตัวแทนเครื่องนี้10ตัวเขาจะว่างไว้เลขตัวเลข ว่าง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 แล้วเขาก็สิมาเลี้ยง6แถว2
จ้า
6มันก็สิตรงกับ1ครับพ่อเข้าใจป่ะครับผมเอาว่างให้พี่แอดมินนะเบิ่งนะเดี๋ยวผมจะว่างตัวเลขให้ว่าตัวเลขตัวแทนเป็นยังไง
มาให้เราเขียนให้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
คื
เอาหน้าทั้งนั้นค่ะ
อผมจะว่างเลขตัวแทนคือว่ามันเป็นยังก็ตรงกับเลขตัวแทน อาจารย์คืออนี่ก็คืออาจารย์คือ อาจารย์มหาวิทยาลัยดัง
ค่ะ
ผมจะฟังตัวเลขให้เบิ่งว่ามันแทนกันยังไง กัน1เอาจังสี่รถ2 3 4 4 5นี่เขาเรียกแถวหนึ่งครับผมนี่1 2 3 4 5เห็นไหมครับเลขมี10ตัวเห็นไหมครับผม
อืม
ค่ะ
มันจะเห็นแต่ว่าบางอาจารย์บาง อาจารย์นี่เพิ่นจะว่างตัวเลขก็คือกัน วันนี้มาแถวสองมันจะเท่นที่เลยครับเขาเรียกว่าเลขตัวแทน นี่เขาเรียกตัวแทน บ่ไม่เลขกลับหัวนี่ครับผมเรียกกลับหัวคือเลข6ทีเดียว นี่เขาเรียกตัวแทนป่ะครับไม่1ก็ 6ไม่ 1ก็6ก็เรียกตัวแทน
อืม โอ้
แต่ตัวนี้ก็มาเก็ต แต่ที่อาจารย์ปูเฮ้าปูกุนแฮเฮ้าอาจารย์เขาบอกว่า8กับ3ตัวเดียวกันนี่มันเป็นจังซี่ครับผมบ่ไม่เลขกลับหัวนี่ครับผม
อืม
ถ้าเลขกลับหัวก็เรียกหัวกับเก้ากับหัวตลกหัวเก้าก็เรียกกับหัวอันนี้เขาเรียกเลขตัวแทนคือถ้าถามว่าเลขว่าชัดชิด
ค่ะ
เดี๋ยวจะจดให้ FC ข้างบนเข้าใจกัน8 9 9คู่กับ4บ่4กับ
อืม
9มา พูดถึงว่าตัวแทน5กับ0นี่เขาเรียกตัวแทนเลข10 ตัวเลข10ตัวเลข10ตัวเขาเรียกตัวแทน
เป็นตัว
บ่กันเลข6กันเลข6จังซี่เขาเรียกเลขกลับหัว แต่ว่า1แทน6ได้
ค่ะ
คือ <laughs> วันนี้ปูก็แท้ห้องให้งวดวันที่1มีค2565 765เรียกว่าสักชิดก็คือ
อืม
15ตัวเดียวกันป่ะครับนี่ครับ นี่คือผมบอกไงเบิ่งนี่
ค่ะ
คือเลขตัวแทน จับ1 1 6ก็ได้คือผู้บนว่า8กับ3นี่
อืม
มันเป็นเขาเรียกตัวแทน8กับ3กันเท่าเล่นคู่กันเล่น8 3เลขสี่ก็ได้กันเพิ่นให้เลข7 8มาจังสี่มันสิออก7 3จังสี่ก็ได้
อืม
ดึงขึ้นมาจังสี่เข้าใจบ่ครับผม
จ้ะ
เขาเรียกเลขตัวแทนเฮามากตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นั่นแหละ
หกแท่นหนึ่งหนึ่งแท่นหก
คือนี่คือหลักการของอค่อยเป็นอได้นี่ครับผม
จ้า
คือเขาเรียกคำนวณละ อก็คืออาจารย์แหละครับอาจารย์ก็ต้องสอนมหาวิทยาลัยดังคือผมเลขครับว่าเลขมาเป็นไงบดี เลขคือคนแฮแล้วให้กันนี่ครับกับเลขอสักชีกับเลขตัวเดียวกันวิเคราะห์ออกมาแล้วก็แต่ว่าเขาสิลงทุนแบบไหนเข้าใจป่ะครับเป็น
ค่ะ
แต่ว่าเลขตามก็คือเก้าครับเลขตามก็คือ ชุด53ของผมแบบคือ85เอาง่ายๆเลยเข้าสวนนะครับผมน
ค่ะอ๋อ
ี่ คือเลขตาม
ถ้าตามกุดแห่ตาม53 แต่ถ้าตามอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ตาม85
ตัวเดียวครับผม ถูกต้องครับผมแต่ว่าอันนี้ปล่อยตองวดครับผมนี่
ค่ะ
ตรงงวดตรงกับกุญแฮได้ครับผมเลขผมนี่ตรงกับแฮที่ อาจารย์ดังเขารู้จักนี่ตรงกับกุญแฮ6ของผมให้1 5กุญแฮให้6 5เพราะเป็นเลขตัวแทน
ค่ะ
ตัวแทน
นี่
ค่ะ
เขาเลี้ยงเลขเขาจะเลี้ยงยังซี่เข้าใจป่ะครับผมเวลาเลี้ยงเลขมี10ตัวแล้วเลี้ยงเลข1ตรงกับ6
โอ้ยปวดขา
7ตรงกับ2เรื่องเทียตัวเลขมงคลที่หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นให้ไปเพิ่นจะให้ตรงเลยให้ตรงก็คือให้7227เขาเอาซื้อตรงๆนี่ครับผมกันเพิ่นให้78เขาซื้อ73บางสี่ก็บ่ไปยัง ออกได้ครับผมนั่นแหละ
ค่ะ
คือมันเป็นเลขตัวแทนกันมันจีอยู่กลางเลยครับมันเลข10ตัวนั่นแหละครับผม
อืม
คือนี่คือผมไปเรียนมาครับคือให้คำนวณออกมาเป็นตัวเลขผมก็เลยให้1หางวันนี้ต่องวดแต่ว่าเลขตามก็คือ8หาเลขคนแฮก็คือเลขหา3คือเพิ่นให้7 6 5แต่ว่าเขาจะไปตัดเลข7 6 6 7ก็ได้กันว่าง่ายๆกันจะเอาจับตัวหน้าก็คือ71
เหลี่ยม
เอาว่า
กันว่าเรียนกัน6ประมาณนี่ก็คือ71เลยครับผมนี่
ค่ะ เอาว่าง่ายๆสำหรับคลิปนี้ค่ะ
คลิปนี้ว่าง่ายจะให้ตัวหลายตัวก็ได้ตัวเลขนี่ละผมมันยังค่อยสามารถตัดเลขออกมาตัวเดียวได้ให้ตัวเดียวเลยนี่ละคือออกสักชิดจะบ่คือคนอื่นคือให้เลขตัวเลขมงคลให้ชุดเดียวก็ได้กันตัดออกมาไปตรงกับอาจารย์ได้ก็ได้ให้เป็น71ก็ได้ของกุญแฮนี่ครับผมการผู้ได้รัก71เหรียญ71ก็ได้นี่กุญแฮนี่คือผมวิเคราะห์ออกมาได้ครับนี่
จ้า จ้า
ถือคือเก่าเลยกุญแฮ ผมยังไม่ตาย
อันนี้ ค่ะ วิเคราะห์วัดกุดแห่เอาบันนี้ก็เอาของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
เอา แมน
วันนี้คือจะเน้นในชุด
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็คือ
เดียว เน้
เน้น
นให้ชุดเดียวเลยครับคือจังของออซักชิดนี่ก็คือ1 หาตัวเดียวครับผมนี่
15ตัวเดียวเนาะ
ครับผม 1หาต้องงวดนี้ครับผม
อ๋อเดี๋ยว อาจารย์ ขอเดี๋ยวอาจารย์นี่ให้
15ตัวเดียวนะครับ
บันนี้เลขกดหาก็คือ6 หาตัวเดียวครับผม
ครับ
เลขกุดแฮบ่แม่นกุดหา
ค่ะ
เรียกกุญแจนะครับ
คือ6 หากดแฮ
ค่ะ
ครับ
ครับ6 หาตัวเดียว
แต่ว่าของออซักซิดนี่15ตัวเดียว
จ้า
ครับผมเลขตามคือ8 หา
ค่ะ
ครับ15 เลขตามคือ 85 นะครับเนาะ
อันนี้ให้โชว์ให้นะค่ะ แมนบ่ค่ะ
นิ่ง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 
นี่ครับผมนี่จะเป็นเลขออสักชิดจังซี่เลยครับผมนี่
นิ่งๆเด้อค่ะนิ่งๆค่ะ
นิ่งๆนะครับเด้อนิ่งๆนะครับ
นิ่งนิ่ง
นี่คือเลขตามครับผมนี่
บ่เห็นบ่เห็น
ห้ามลืม85 เนาะค่ะ
บ่เห็นค่ะ
ครับผม
15
คือแตกแน่นอนปูเขาผมสื่อสารกับปูแล้วของเขาแล้วคือแตกแน่นอน FC เขารับทรัพย์ก่อนตัวแน่นอนพร้อมรับทรัพย์ก่อนตัวแน่นอนรัฐบาลไทย
ครับ ครับ
บ่นิ่ง
หมุนมาทางนี้น้ำหมุนมา
รัฐบาลไทยครับผม
นิ่งๆจักหน่อยนะครับ
ทางนี้น้ำเออ
ห้าม
รัฐบาลไทย
นิ่งนิ่ง
ลืม
งวดวันที่1มีนาคมปี 2000
ห้ามลืมตัวใดก็
ครับ
85ค่ะ
85
ปี 2565นี่ครับผม
15กับ 85นะครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เลข85เลขงวดที่ผ่านมา
เลขตามครับ
บ่ออกนะครับบานนี้มาตามอีกนะครับ
ครับผม มีบนบวกล่างครับ
ที่กับหลายตัวเนาะค่ะ 1585 ค่ะ
มีสิทธิ์เป็นไปได้เยอะเลยครับมีความรับทรัพย์ก้อนตัวแน่นอนเลย
เอาเม็ดเดียว2
1585
เม็ดพี่น้อง